บรรยากาศ แถวไหนครับ บ้านโนนสะแบงครับตำบลขามเรียนอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นที่ดินของบอสบอยเป็นที่ดินของแม่แตนนะครับซึ่งแต่สมัยตะเกาตะกี้ นะครับเพิ่น กะเฮ็ดหน้า นะครับสมัยบ่ทันได้ล่ำนะครับสมัยบ่ทันได้ตั้งวงเพิ่นกะเฮ็ดหน้ากินข้าวเฮ็ดหน้าขายข้าวเฮ็ดหน้าเอาข้าวไว้ทากินนี่แหละนะแม่แตนแม่รัดนะครับ บัดนี้ยุคสมัยมันก็พัฒนาเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้คือเป็นข้าวเจ้าแม่เป็นข้าวเจ้าใส่แม่แตนเอาใส่ไว้เพื่อว่า ทีมงานช่วงเข้าบ้านพักนะครับช่วงซ้อมใส่หุงนะครับใส่มันง่ายต่อการกินไหมแม่คือหุงแล้วคือเห็ดกะเพราแล้วแล้วคือตักราดข้าวแล้วก็กินได้เลยมันมันก็สีสีง่ายนะครับ ไปมาซาก็มัว
ไปเดี๋ยวนี้ล่ะมีเกี่ยววะ
ไปเปลี่ยนหมูพุ่นนะพุ่นไปเปลี่ยนเพิ่น เอามาเปลี่ยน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 บักยาวลงไปนะ ยายวึงบ่ได้มาแม่แม่ยายวึงอยู่อยู่บ้านพักนะครับเพิ่นปวดขาทำมาจังสี่เพิ่นกะสิย่างยากกะสิ คนขับรถทีมงานบางส่วนนะครับผู้ใดที่ที่ร่างกายไม่ค่อยจะแข็งแรงนะครับก็ค่อยเอาลงรถตากนะครับ ปู่พาล้านตากอยู่อยู่สำนักงานนะครับเดี๋ยวบรรยากาศสำนักงานเดี๋ยวมันก็สิพาเบิงอีกอันนี้พาเบิงกลางธงสกร ครับปุนปุนสีเลียวแล้วปุนสีซอดนาแล้ว น้องจามบอมาครับน้องจามบอมานะครับ น้องจามติดภารกิจแม่แม่แดงก็ติดงานแต่งนะครับทีมงานบางคนที่ที่บ่ได้มาเพิ่นก็สนับสนุนเครื่องดื่มหรือบางคนก็คือเอ่อเพิ่นอยากมามาเอาบรรยากาศพร้อมนะเพิ่นก็สนับสนุนค่าเครื่องดื่มมาเดี๋ยวบ่นนสิเบิ่งให้เด้อครับ นะครับทีมงานบางคนที่ที่บ่ได้มาเพิ่นก็สนับสนุนเครื่องดื่ม เป็นค่าข้าวต้มขนมเป็นค่าน้ำค่าเหนียวแซ่บเหนียวนัว นะครับพระเอกเจมส์บอลแล้วก็นางเอกยายีในสามร้อยบาทแม่แจ็คกี้สามร้อยครับพระเอกต้าสามร้อยน้องกาฟิลภัทรพงศ์ สองร้อยบาทน้องเต่าจามน้องจามเฮ้าร้อยห้าสิบบาทครับพระเอกวีนฤบดินทร์สามร้อยพระเอกเหลิมนางเอกแนนสามร้อยแล้วก็ อาจารย์ง้อหนึ่งพันบาทแล้วก็ พระเอกแบงค์ราชันสองพันบาทเออสองร้อยบาทนะครับผอเบียร์ นะครับเจ้าของล็อกบักหอยคันจังหวัดชัยภูมิเครื่องเสียงรถแห่นะครับห้าร้อยบาทพระเอกเบนซ์สุประชัยห้าร้อย แม่แดงสองร้อยบาทนะครับแล้วก็อบาสน้องเบียร์สามร้อยพระเอกเล็ก ธนกิจ ห้าร้อยบาทนางเอกบีปาราวีสามร้อยพระเอกลุงเพชรสองร้อยพ่อธินกรห้าร้อยแม่เพนสองร้อยแล้วก็พ่อน้อยมอไซค์สองร้อยพ่อน้อยนี่ถึงออกเงินพร้อมถึงมาเอาแห้งพร้อมนะครับ ก็คือเขาบ่ได้บังคับนะครับว่าต้องเป็นสังสรรค์สังสีอันนี้คือน้ำจิตน้ำใจจาก ทีมพี่ๆนักแสดงศิลปินภายในวงนะครับ หัวหน้าอาจสิเลี้ยงต้มงัวหน่อยก็ได้มื้อแลง คิดฮอดย้ำเป็นสาวเพิ่นว่า สิสอดหน้าแล้วเพิ่น อันนี้ผู้ใดนะบ่นนซุ่มเมืองก่อน สิเลี้ยวแล้วกำลังใจเจ้าบ่าวนนท์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ทีมงานนะครับ อย่าลืมครับแม่นะวันวันที่สี่พฤศจิกายนงานลอยกระทงของมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับเบิงฟรีตั้งแต่หกโมง เลิกเที่ยงคืนนะครับแต่แต่แต่จะมีขบวน ของใจเกินร้อยเป็นขบวนที่สองต่อจากขบวนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับจะมีสามขบวน ของใจเกินร้อยนะครับจะมีขบวนหัวหน้านำโดยบอสบอยนะครับซอแอนล้อล้อลุ่นว่าซอสิไปบอนะครับ แล้วก็มีพญามังกรนะครับเป็นขบวน ของหัวหน้า นะครับแล้วก็พระเอกนางเอกชุดเพชรเต็มยศนะครับหนึ่งขบวนแล้วก็ขบวน finale อีกหนึ่งขบวนของใจเกินร้อยต่อจาก มหาวิทยาลัยมหา มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะเป็นขบวนที่สองนะครับวันที่สี่ เริ่มขบวนตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับไปสิ้นสุดที่หกโมงเย็นเสร็จแล้วต่อด้วยการแสดงของใจเกินร้อยไปถึงเที่ยงคืน บอนน้ำใจให้ตามไปวันที่ห้าครับวัดนิคมพัฒนารามไปเด้อเมืองขอนแก่นเบิงฟรีครับ
มามามา อันอ้างอ้างแต่ว่าอันชีไล่เนาะอันพิธีกรนะบ่ใส่ฮอตเสีย
เออ เออ <laughs> เออ
ชุดเดียวกัน อ้างแต่ว่าชีไล่เฮ้ย
พี่โอขอเสียงหน่อย
ชุดนี้
แหมพี่โอ
ชุดอันชุดว่าพิธีกรกับเสียงนี่โอ้กับชุดนี้
เออ คุมเลย
คุ้ม ชุดเซตตลอดไป
อันนี้บริเกียวตี
เกี่ยวครับมันลมจะสิไปอันลบออกมาแต่พุ่น
โอ้ ยายังพ่อ เมี่ยงก็พ่อ พ่อเป็นยัง โอ้พูน พี่พี่กัญญา เอามาให้พ่อหน่อยน้ำปานะ เออมีไหม ไม่เอาแบบนี้ เอาสีขาว เอาไหมพ่อสักโบกหน่อย อ่ะเปลี่ยนทีมแล้วอาทิตย์รอบสอง น้ำหลายคักแม่นครับน้ำมันหลายนะครับแม่น้ำมันหลายรถเกียวลงบ่ได้ก็เลยต้องขอแรงทีมงานนะครับ เจ็ดเจอกันที่ชุมแพแม่เอโบเรนะ รถเกียวลงมาได้
ไปแล้ว
นะครับรถเกียวลงนี่คือจมนะครับขนาดคนลงเลยก็เพียงเพียงแอวแล้วแม่นะครับท่วมท่วมหัวเข่าไปแล้ว
บ้านนู่น
เกียวมาใส่ตืมของเฮาติ <laughs> เออ เกียวของเพิ่นมาใส่มันจังสิได้หลาย นะครับพี่น้องพูดคือคืนอีหลีปุ่น ขอบคุณนะคะกำลังใจจากอาจารย์น่ารักตลกด้วย นะครับ น้องจามเพิ่งมาอยู่ใหม่แม่แม่เพิ่นเพิ่นมาจากเอ่อที่ที่บนนถามหนึ่งเพชรเมืองชัยบ่ มาจากใหม่น้องกับบ่คอยปากคอยเว้าดอกบัดนี้พอลึงคนก็สินัวหัวมวนบัดนี้ก็สิอยู่ได้นะครับ เป็นตลก เอ่อ น้องใหม่ก็ว่าได้นะครับแต่ประสบการณ์การเป็นตลกเพิ่นนี่มีมีแล้ว นะครับน้องน้องน่ารัก เว้านัวหัวมวลมีสัมมาคารวะ หูจักผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ดอกน้องจามบ่าวนนเอิ้นเต้าจาม ตาหักตุปุตัวตุปุ นะครับนี่ พระเอกไอพิธีกรพิส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นกางเกงบอลกางเกงขาสั้นสบายสบายพิธีกรชิวๆครับ เพิ่นบ่ย้านดำ นี่ พอดีฝนบ่ตกอยู่บุรีรัมย์ฝนตกนะครับ แผนกครัวกันมีแม่แม่บี อ่าแม่บีแม่หนูดีเรากับบานนท์นะ บานนท์เตรียมเสบียงเอามาส่งแล้วมีตำบักฮุงมีแกงแล้วก็มีข้าวสวย นะครับอันนี้เป็นรอบรอบรอบ รอบแรก จะรอบพิเศษจะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับ ลาบงัวโคไก่มื้อแลงกับสีงั้นกันพี่น้องนะครับ คือสีมวลกรุงเทพตกทั้งวันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่หนึ่งธันวานะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาถึงหนึ่งธันวาออนทัวร์กรุงเทพมหานครนะครับไปรอบนี้ไปกับโตเกียวมิวสิก ต่างเวทีสองวงจกตากันครับ ไอ้นัทมันว่าจะเอามาเออ นะครับเกี่ยวเข่าใจเกินร้อยเด้อพี่น้อง นะครับ บันนนบอกคอยบอกคอยได้มีเวลาว่างหรอกแม่ไม่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะเพราะว่าหลายอย่างนะครับ ปีนี้ ด้วยความที่ทีมงานเขาก็หลายพร้อม จับปูใส่กระด้งว่าจังสีซะแม่อีหลีจับปูใส่กระด้งนะครับ คือน้องๆที่มาอยู่ใจเกินร้อยนี้มาจากหลากหลายสถานที่นะครับมีมีบ่อนนที่มาไกลที่สุดคือจังหวัดพิษณุโลก นะครับแล้วแล้วก็มีพี่กัญญาเพิ่นจะอยู่กำแพงเพชรข้างบ้านบ่อนนแต่เพิ่นบ้านเพิ่นถึงก่อนจะมีบ่อนนนะครับที่ที่อยู่ ไกลกว่าหมู่คือจังหวัดพิษณุโลก มีบึงกาฬมีขอนแก่นมี มีขอนแก่นมีโอ้ยมีมีมาทุกจังหวัดแม่แต่ภาคเหนือนี่จะมีบอนนท์ผู้เดียว แล้วก็พี่กัญญากำแพงเพชรนะครับที่มาไกลกว่าหมู่การได้กลับบ้านนี่คือต้องหยุดหลายๆวันถึงจะได้กลับบ้านหยุดสองมือมือเดียวนี่บ่ได้กลับบอนนท์สีปุรกลับปิดฤดูกาล ช่วงนี้ในส่วนของเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับอยู่ในช่วงการเอาไว้อาลัย นะครับก็เลยบ่มี คลิป การแสดงให้ได้เบิ่งนะครับ ก็มีบรรยากาศอย่างอื่นให้ได้เบิ่งนุ่มๆนิดๆน้อยๆนะครับแม่เดี๋ยวผ่านจากการไว้อาลัยก็คงจะเข้าสู่เหตุการณ์สถานการณ์ปกติแต่มื้อนี้มาเกี่ยวเขาสักก้อน ทีมงานปีนี้สามร้อยเกือบสี่ร้อยชีวิตทาวามิซอมาสมทบนะครับในวันที่สิบหกบ่ สิบหกหรือวันที่อย่างนี้ล่ะอยู่อยู่ขอนแก่นอรดีแบนเต็มวงปะทะใจเกินร้อย นะครับ ยกกระถาได้เบิ้งบรรยากาศถ้าได้เห็นบรรยากาศออกแม่นะครับ ขอบคุณดาวบ่มีป่าที่ลาโอ้ยบอนนท์โมฮูแม่แม่น้องน้องกาฟิลไม่มาครับแม่พันนีครับน้องกาฟิลบ่มาน้องน้องติดภารกิจติดธุระน้องโอนค่าเครื่องดื่มมาสองร้อยบาทนะครับมามาเติมกำลังใจทีมงานผู้ที่สละเวลาส่วนตัวมาเกี่ยวเขาซอยเนี่ย น้องโอนมาสองร้อยบาท ครับมีพี่ๆศิลปินนะอาจารย์นักดนตรีหลากหลาย หลากหลายท่านนะครับเพิ่นเพิ่นโอนมา สมทบ รับชมจากชลบุรีครับ ชลบุรีชลบุรีตลาดสมาร์ทแลนด์แยกห้วยปราบบ่อวินระยองนะครับ <laughs> เอ้ยน้องบรรยากาศเล่นน้ำทงเล่นน้ำท่าธุรกิจ
อันนี้ก็น่าเข้ามันบอนี่
หน้าเฮาเกี่ยวออกแต่คันแท้นี่เด้อลูกอย่าไปเกี่ยวทางใน <laughs> เกี่ยวเอาเติมกันมันจังสิได้หลาย น่าจะตื่นทันนะครับเพิ่นว่า อ่าเป็นการที่ บ่ได้บ่ได้บังคับนะครับไม่ได้บังคับแต่ขอความร่วมมือบ่บ่ได้บังคับน้องๆบ่ได้บังคับทีมงานบ่ได้หักเงินทีมงานแต่ มาด้วยความตั้งใจครับนะครับไผบ่มาก็บ่ได้ซีเรียสนะครับ แต่บางคนก็ไม่ได้มาเขามีน้ำจิตน้ำใจมามาให้ทีมงานผู้ที่เพิ่นเฮ็ดงานผู้ที่บ่ได้กลับบ้านเนื่องจากว่า เอ่อ เพิ่นอยู่บ้านไกลแน่มันหยังแน่นะครับ บรรยากาศวันนี้นะครับอันนะครับ โอ้ยจะไปทิมใส่หน้าเขาเมลูกแผนกเก็บขยะหน่อยเนี่ย เออแผนกเก็บขยะได้เด้อนี่บ่ได้เด้อนี่ลูก เขาสิ เสียเร่งเสียงเขาเด้อ นะครับเขาจะมีเครื่องดื่มมนุษย์สื่อมา บักหลาย ผู้บ่าวเฮ็ดหน้าที่หยัง หน้าที่มัด หอบ นี่บรรยากาศนะครับ มวนอีหลีแม่มวนมวน มวนคัก เอานะครับให้เบิ่งบรรยากาศพ่อหอมปากหอมคอบอลนั้นก็สิได้ไปเตรียมกับข้าวแลงให้ทีมงานนะครับ รอบนี้ทีมงานอยู่อยู่บ้านพัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบ่กลับบ้านเนื่องจากหัวหน้าเพิ่นขอขอแห้งเกี่ยวเขาเนาะ สิไปลาบง้อคั่วไก่ให้ทีมงานสะก่อนสิไปจ่ายตลาดก่อนนะครับเจอกันตอน เอ่อบรรยากาศตากเข่าในบ้านพักเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการกดติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ขอบคุณทุกทุกแกนครับอยากได้ลูกหลานไปสมโภชประดับเกียรติในในงานหัวหน้าบ่อยเพิ่นว่าน้ำมันจะแพงค่าแรงจะสูงรับงานราคาเก่า ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สาม ห้าปีนี้เดินทางมาพร้อมกับผู้ร่วมสืบทอดสืบสานวัฒนธรรมหมอลำอีสานกับบริษัทเฮลลี่ดีไลท์สื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับปุ๋ยตากระต่ายและยาหม่องน้ำ เสียงเพียวอิ้วครับผู้ให้การสนับสนุนหลักของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับขอบคุณเจ้าภาพเครื่องดื่มอีกรอบนึงนะครับเจ้าภาพเครื่องดื่ม ลงแขกเกียวเข่าดอล้อแฟน พระเอกเจมบอลนะครับนางเอกยายีสามร้อยบาทแม่แจ็คกี้สามร้อยบาทพระเอกต้าวัชรากร สามร้อย สามร้อยบาทครับน้องกาฟิลสองร้อยนะครับเต่าจามตลกไม้น้องไม้เฮ้าร้อยห้าสิบบาทพระเอกวีนฤบดินทร์สามร้อย พระเอกเหลิมนางเอกแนนสามร้อยบาทนะครับน้องบอลแดนเซอร์ชายสองร้อยพี่นิวผู้จัดการครับ หนึ่งพัน แล้วก็อาจารย์เงาะ หนึ่งพัน บาทพระเอกแบงค์ราชันสองร้อยบาทผอเบียร์ห้าร้อยพระเอกเบนซ์สุภชัยห้าร้อยแม่แดงสองร้อยบาทครับ อบาสน้องเบียร์สามร้อยพระเอกเล็กห้าร้อยนางเอกบีสามร้อยพระเอกลุงเพชรสองร้อยบาทพ่อธินกรห้าร้อยแล้วก็แม่เพนสองร้อยพ่อน้อยมอเตอร์ไซค์ สองร้อยบาทขอบคุณทุกๆการ support บนนลำล่าแล้วอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซบนอนหลับฝันดี หลับได้เงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนกับบรรยากาศการเกี่ยวเข่าหมอลำใจเกินร้อยครับ